วันนี้ลุงนุจะเข้ามาคุมนาโปลีครับกับระยะเวลา 10 ปี หลังจากที่นาโปลีคว้าแชมป์ซีเรียเอมาครองได้ ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนาโปลีไม่เคยได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ ทีมจากอิตาลีที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าได้มีเพียงแค่ 3 ทีม คือเอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน และยูเวนตุส วันนี้ผมจะมาสร้างนาโปลีขึ้นไปเป็นหมายเลขหนึ่งของยุโรปให้ได้ และข่าวซื้อขายล่าสุดนาโปลีเพิ่งคว้าเควินเดบอยเข้ามารวมทัพได้ตำแหน่งแรกที่ผมเล็งไว้เลยคือเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาที่สไตล์เป็น ball playing defense ที่ตรงนี้ต้องเป็นนักเตะที่สามารถจ่ายบอลจากหลังไปหน้าได้ครับ แล้วก็เล่นบอลด้วยเท้าดี มาร์เกฮีในวัย 24 ปีกับ overall 82 อิบราฮิมโคนาเต้ในวัย 26 ปีกับ overall 86 กับงบประมาณปีนี้ที่มีแค่ 45 ล้าน หลังจากที่ทีมได้เซ็นเควินเดบอยเข้ามา ดิวขาออกรายแรกครับ มารินกับราคา 2.8 ล้านไปปาม่ารายที่ 2 มาร์คซอชี่ย้ายไปโตริโนกับราคา2ล้าน6 big deal ประจำซัมเมอร์นี้ไปแล้วครับวิกเตอร์โอซิมเฮนกับราคา 170 ล้าน และเราจบที่โคนาเต้ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 26 ปี ตัวนี้จะเข้ามาเติมเต็มเกมรับให้เราได้แน่ครับ ตำแหน่งต่อไปครับ คือมิดฟิลด์ตัวรับกับสไตล์การเล่น holding แบบ roaming ครับ จาชาลี่มิดฟิลด์ตัวรับในวัย 22 ปีกับ overall 80 และ stamina ของเขาสูงถึง 90 พร้อมมี playstyle 2 อย่างที่เป็นแบตเตอรี่ 1 อัน ตอบโจทย์อย่างที่ผมต้องการทุกระเบียบนิ้ว ดีลนี้จบง่ายเลยครับ จาชาลี่กับราคา 40 ล้าน ได้มิดฟิลด์ตัวรับมาแล้ว ตำแหน่งต่อไปครับคือแบ็กซ้าย เพราะตอนนี้แบ็กซ้ายผมมีแค่คนเดียว ลูเกลี่ในวัย 23 ปีกับ overall 77 และราคาก็แค่ 12 ล้านเองดีลนี้จบง่ายเลยครับกับราคาแค่ 13 ล้านทำให้ตอนนี้เรามีนักเตะ 3 คนที่เข้ามาใหม่ รวมถึงเควินเดบอยที่เข้ามาก่อนที่เราจะเข้ามาคุมทีม และคู่ของเดบอยก็คือสกอตแม็กโทมิเน่ครับที่ได้ส่งจดหมายชวนให้เรามาคุมทีมนี้เองเว้ย <laughs> ไปเวนี้ได้ไงวะ และตำแหน่งต่อไปที่จะเอาเข้ามานะ คือกองหน้าตัวเป้า ที่จะเข้ามาเป็นสำรองลูกากูครับผมในวัย 32 ปี ตำแหน่งเนี้ยผมให้บทบาทเป็น false nine ซึ่งลูกากูอาจจะเล่นได้ยากหน่อยโจอาเปโดในวัย 23 ปีครับกับ overall 81 คนนี้สามารถเล่น false nine ได้ อีกหนึ่งคนคือดาวินนุนเยสครับผมกองหน้าในวัย 26 ปีกับ overall 82 ตัวนี้มีช่วงหนึ่งครับที่มีข่าวหนาหูว่าจะย้ายมานาโปลีนะ ซึ่งสไตล์การเล่นของเขาก็ไม่เหมาะกับระบบที่เราใช้ตอนนี้ด้วยดีลนี้ก็เลยไปจบที่เจ้าเปโดครับกับราคา 45 ล้าน และตำแหน่งต่อไปที่เราจะเอาเข้ามาครับคือปีกขวาที่ตอนนี้เป็นดาวิดเนเลสในวัย 28 ปีกับ overall 81 บากาโยโกปีกขวาในวัย 22 ปีกับ overall 80 ตัวนี้มี playstyle ถึง 5 อย่าง และเขาก็กำลังจะหมดสัญญากับ PSV ดีลนี้จบที่ 25.8 ล้านครับ จบฤดูกาลแรก นาโปลีเป็นแชมป์ซีรีส์เอครับ 38 เกม เก็บได้ 86 คะแนน ชนะ 25 เสมอ 11 แพ้เพียงแค่ 2 แชมป์ซุปเปอร์คัพเป็นของ AC มิลานครับ ชนะโบโลญญา1-4 ส่วนเราได้เล่นรอบ semi-final ด้วยนะ ซึ่งเราแพ้ AC มิลาน 0-2 โคปาอิตาเลียครับ แชมป์เป็นของ AC มิลานยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีแรกของลุงนุกับนาโปลี รอบลีกจบอันดับที่เท่าไหร่ top 10 ไม่มีนะ ไปกันไวๆหน่อยครับ top 20 ก็ไม่มี โอ้โห อันดับที่ 28 8 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 5 ได้เข้ารอบเพย์ออฟปะวะ ไม่ ตกตั้งแต่รอบลีกครับผม ปีแรกของเรายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จบที่ปารีสนะ ชนะบาร์เซโลนา1-2 ดาวซัลโวของลีกในปีแรกเป็นจอเปโด 29 ประตูจาก 38 เกมครับ ดาวซัลโวของทีมก็เป็นจาวเปโดนี่แหละที่ 37 ประตูจาก 52 เกม top assist ของทีมก็เป็นจาวเปโดครับที่ 12 แอสซิสต์จาก 52 เกม และลูกากูกองหน้าคนเก่ามีโอกาสลงสนามแค่ 6 เกมเว้ย และไม่สามารถทำอะไรได้เลย และปีนี้มีคน overall ตกลูกากูในวัย 33 ปี overall ตกเหลือแค่ 79 เควินเดบอย overall ตกเหลือ 85 กับอายุ 34 เอาอย่างน้อยปีแรกก็ยังรักษามาตรฐานทีมครับ สามารถคว้าแชมป์ซีเรียเอมาครองได้ แต่ปีหน้ายังไงก็ต้องต่อยอดไปฟุตบอลถ้วยในประเทศ หรือไม่ก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับผม เข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 ครับ กับ squad ชุดนี้ที่ปีนี้ผมจะเติมปีกซ้ายเข้ามาครับยูดิสปีกซ้ายในวัย 21 ปี ชาวตุรกีครับกับ overall 81 ที่ดูแล้วมันยังจะพัฒนาได้อีกเยอะดีลนี้จบที่ราคา 50 ล้านครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรกับนักเตะวัยแค่ 20 ปี และยูดิสก็เข้ามายืนปีกซ้ายเลย ตอนนี้ที่ผมกังวลคือเควินเดบอยอายุเขา 35 ปี ปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขากับเรา แต่ผมมีตัวแทนเขาแล้วแหละทำให้เป้าหมายของเราขยับมาที่เซนเตอร์ฮาฟฝั่งซ้าย มูเรโลเซนเตอร์ฮาฟในวัย 23 ปีกับ overall 83 แต่เขาเพิ่งย้ายมาอินเตอร์มิลานหวยเลยไปออกกับสเวนบอตแมนครับผมกับราคาแค่ 40 ล้าน ได้บอตแมนเข้ามายืนเซนเตอร์ฮาฟฝั่งซ้าย คู่กับโคนาเต้ ผมบอกเลยเกมรับโคตรแน่น แต่ตอนนี้ที่ผมกังวลเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ที่ผมจะเอาเข้ามาแทนมิเลตในวัย 29 ปี overall แค่ 84 มาโคคาเนเซกิในวัย 26 ปีกับ overall 85 ราคา 66.7 ล้าน แต่ตอนนี้เราเหลือเงินแค่ 66 ล้าน และปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายของลูกากูด้วยนะ กับวัย 33 ปี นี่คือดีลแรกของขาออกปะวะ แล้วเราปล่อยให้ลาซิโอกับราคาแค่ 21 ล้าน และดีลของเมเลตจบที่ 40 ล้านครับผม และดีลผู้รักษาประตูคนใหม่เราก็จบที่มาโคนี่แหละกับราคาถึง 65 ล้าน และมาโคก็เข้ามาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงเลย ถ้าดูจาก squad ชุดเนี้ยขอแค่แชมป์ในประเทศก่อน จบฤดูกาลที่ 2 ครับ ปีนี้เราจบอันดับ 2 ของลีก เป็นได้แค่รองแชมป์แชมป์ของลีกปีนี้ครับเป็นเอซีมิลานที่ 91 คะแนน แชมป์ซุปเปอร์คัพปีนี้เป็นของยูเวนตุสครับผมโคปาอิตาเลียครับแชมป์เป็นของลาซิโอนะครับชนะอัตแตลันตา1-2 ส่วนเราตกรอบรอง เสมอกับอัตแตลันตา2-2 สกอร์รวมแพ้ไป2-3 และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ครับรอบลีกเราจบอันดับที่เท่าไหร่ top 10 ไม่มี 11 ครับผม 8 เกมชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 และรอบเพย์ออฟเราเจอกับเดนาโมเคียฟนะ ซึ่งชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับ สกอร์รวม 6-1 ไปรอบ 16 รอบนี้เราต้องดวลกับโมนาโกครับผม และเสมอ 1-1 ครับ สกอร์รวมชนะ 3-4 เข้า quarter final ส่วน quarter final เราแพ้เลเวอร์คูเซ่น 2-1 สกอร์รวม 3-2 และแชมป์ของปีนี้เป็นโอลิมเปียกอส What the และเขาชนะโรม่า 1-0 ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเตรมี่ของอินเตอร์มิลานนะที่ 25 ประตูจาก 38 เกม และดาวซัลโวของทีมก็เป็นจอเปโดนี่แหละที่ 34 ประตูจาก 58 เกม ส่วนเดบอยปีนี้ได้ลงสนามไป 46 เกมนะ ยิงไป 7 แอสซิสต์อีก 7 และสกอตได้โอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 19 เกมเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 ครับ ปีนี้ได้งบประมาณถึง 182 ล้าน แต่ผมบอกก่อนเลย การเสริมทัพปีนี้เครียดแน่ ต่อให้งบประมาณจะเยอะแค่ไหนก็ตาม เพราะผมต้องเสริมกองกลางที่จะเข้ามาแทนเควินเดบอยในวัย 36 ปี ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง box to box ครับ ที่จะเข้ามาแทนสกอตต์แม็กโทมิเนในตำแหน่งตัวจริง และแบ็คขวาที่จะเข้ามาแทนดิโลเซลโซ ความเครียดมันตกอยู่ที่ตัวแทนของเดบอยอย่างเดียวเลยเว้ย เพราะมันคือวาลเวเด้ในวัย 28 ปีกับ overall 90 ที่ราคาสูงถึง 143 ล้าน ดีลนี้เราเข้ามาเจรจาเองเลย ถ้ากดได้สัก 135 ผมก็มีความสุขแล้ว แต่ Market Value มันก็ 131 ไปแล้วอะดิ ไม่ยาก ถ้าอย่างนั้นผมยื่นที่ 135 บวก sell on clause อีก 20% อันเช่ขอ 176 sell on clause อีก 5% ผมขอ 40 ได้ไหม sell on clause 5% ผมให้ได้ ขอ 159.6ได้อยู่นะ ขอลดอีก เมื่อกี้ผมขอไป 40 ใช่ปะเอาไป 45 เพิ่มให้อีก 5 ล้าน กับ sell on clause 5%จบครับผม โอเค 145 ล้าน กับกองกลางสไตล์ playmaker ระดับ top ของโลก ดีลนี้เป็นดีลที่เครียดพอสมควรเลยครับ ไม่ใช่ว่าแค่เรานะ อย่างน้อยนักเตะก็ต้องเครียดแหละ ถ้าผลงานไม่ดี ฟันเดอร์สันในวัย 26 ปีกับ overall แค่ 82 ยานกูสโตในวัย 25 ปีกับ overall 84 ดูจาก stat ยังไงก็ต้องเป็นยานกูสโตครับ แต่ราคาของเขาอยู่ที่ 46.6 ล้าน แต่เราเหลือเงินแค่ 14 ล้าน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอปล่อยออกก่อน มีนักเตะบางคนที่ไม่ได้ใช้งานครับ ขาออกดิวแรกครับ แล้วดิวนี้เราได้ถึง 43 ล้าน ดิวที่ 2 ดีโลเซนโซย้ายทีมในราคา 20 ล้านครับผม มีอัตแตลันตายื่นข้อเสนอมาซื้อสกอตแบ็กโทมิเน่ว่ะ <laughs> แล้วหน้ากูโคตรมีความสุข ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สกอตไม่ได้ลงผมก็จะเก็บมันไว้ครับผมดิวแบ็คขวาจบที่ยานกูสโต้ครับกับราคา 44 ล้าน ตอนนี้เหลือแค่มิดฟิลด์ตัวกลาง box to box ครับผมลิชชี่ในวัย 25 ปีกับ overall 85 ตอนนี้มีเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอไปแล้ว ค่าตัวเขาแค่ 47.8 เอง แต่เราเหลือเงินแค่ 31 ล้านนะดิผลแล้วเป็นมาดริดด้วย
A few minutes later.
โรมาโน่รายงานครับลิชชี่ย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อย ดิวกองกลางเราเลยมาจบที่ไลท์ครับกับราคา 30 ล้าน จบฤดูกาลที่ 3 ครับซีรีส์เอเรากลับมาเป็นแชมป์ 38 เกมเก็บได้ 83 คะแนน ชนะ 25 เสมอ 8 แพ้ไป 5 ซุปเปอร์คัพเราก็เป็นแชมป์ครับผม ชนะอาตาลันตา 2-1 ส่วนโคปาอิตาเลียแชมป์เป็นของอาตาลันตาชนะโรม่า 3-2 ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ครับ รอบลีกเราจบ top five 8 เกมชนะ 4 เสมอ 4 ไม่แพ้ใคร หรือว่าเป็นเพราะสกอตมึงหลุดเป็นสำรองวะ
What?
และเข้ามารอบ 16 ทีมเราเจอกับลิเวอร์พูลนะ แพ้ด้วยสกอร์ 2-3 ครับ แต่สกอร์รวมชนะ 4-3 มา quarter final เราเจอกับปารีสและชนะด้วยสกอร์ 2-1 สกอร์รวม 5-1 ไปกันต่อ semi-final เราดวลกับแมนซิตี้ครับผม และจบที่ชนะ 1-2 สกอร์รวม 2-5 เข้าชิงกับเรอัลมาดริด <laughs> เหมือนมึงแกล้งกูไอ้เหี้ยตอนตลาดนักเตะก็ยังแย่งนักเตะกันอยู่เลย และนี่คือ 11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับกับระบบ 4-3-3 แบบ holding และนี่ครับคือ 11 ตัวจริงของเราที่ดีที่สุดแล้ว ไปลุ้นกันเกมนี้จบที่ 2-3 นาโปลีเป็นแชมป์ครับ ดาวซัลโวของลีกเป็นยิลดิสที่ 28 ประตูจาก 38 เกม และอันดับ 2 เป็นจอเปโดที่ 22 ประตูจาก 38 เกม และ top assist ก็เป็นจอเปโดครับที่ 11 แอสซิสต์จาก 38 เกม และดาวซัลโวของทีมปีนี้ก็เป็นยิลดิส 41 ประตูจาก 59 เกม top assist ของทีมก็เป็นจอเปโดครับที่ 19 แอสซิสต์และ overall ของเขาก็ขึ้นถึง 89 กับอายุแค่ 26 ปี ส่วนยิลดิส overall ก็ขึ้นเป็น 85 ดาวิดเนเลส overall ขึ้นเป็น 86 กับอายุ 31 ส่วนเควินเดบอยครับ overall เหลือแค่ 82 กับอายุ 36 ปี ปีนี้ทริปเปิลแชมป์ครับ แต่ซูเปอร์คัพเขาไม่เอามาแห่ดิ และปีนี้ผมก็ยังเชื่อใจแดนกลางชุดนี้อยู่ทำให้ผมมองหาปีกขวาครับที่จะเข้ามาแทนดาวิดเนเลส รามีนยาเมาในวัย 20 ปีกับ overall 82 นี่คือนักเตะที่ติดทีมชาติสเปน และสามารถพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโรตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปี แต่ราคาของเขาก็ถึง 241 ล้าน ซึ่งงบเราปีนี้มีอยู่ 194 ล้าน ผมเลยเล็งไปที่ซาวินโญ่เว้ย ปีกขวาในวัย 24 ปีกับ overall 87 ของแมนซิตี้เขาเหลือสัญญากับแมนซิตี้เพียงแค่ 12 เดือน ซาวินโญ่อาจจะไม่ได้เก่งเท่ายาเมานะ แต่ถ้าวัดกับดาวิดเนเลสยังไงเขาก็เหนือกว่า และบัลลงดอร์ปีนี้เป็นของเจาเปโด เอ้าก็นักเตะเราไม่ใช่หรอ แต่ทำไมผมถึงไม่ได้เข้าไปดู จบฤดูกาลที่ 4 ปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์ลีกนะ 38 เกม เก็บได้ 86 คะแนน และซูเปอร์คัพปีนี้ก็เป็นแชมป์อีกครั้งครับผม เสมอกับอัตแลนตา2-2 ชนะด้วยการดวลจุดโทษ 5-3 แต่โคปาอิตาเลียเป็นของอินเตอร์มิลาน ชนะอูดิเนเซ่ 1-2 และเรา เฮ้ย เดี๋ยว ปีนี้ตกรอบ 16 แพ้ซักซูโอโล 1-2 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราจบ top 10 ครับผม และเป็นอันดับ 9 8 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 เข้ารอบ 16 เจอกับเลเวอร์คูเซนแล้วแพ้ด้วยสกอร์ 3-1 สกอร์รวม 3-4 ยังเข้ารอบ quarter final เราดวลกับปารีสครับผมและเสมอ 2-2 สกอร์รวมแพ้ 5-4 ส่วนแชมป์ปีนี้ก็เป็นปารีสครับชนะแอตเลติโกมาดริด 4-3 อย่างน้อยเราก็แพ้ทีมแชมป์เว้ยส่วนดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นปาวิดิสของโตริโน่ครับผม 23 ประตูจาก 36 เกม ของเรามีติดมาในอันดับ 3 ครับ top assist เป็นราฟาเอลเรอัลนะ ของเราเป็นอันดับ 2 ครับผมบาเบเด้ที่ 10 แอสซิสต์จาก 33 เกม ปีนี้ได้แชมป์ 2 รายการครับ แต่เอามาแค่รายการเดียว คือซีรีเออิตาลีก็ยังดีเว้ยที่มีแชมป์ติดมือ เข้าสู่ฤดูกาลที่ 5 ครับ ทีมเราต้องเข้าสู่การเปลี่ยนถ่ายกันแล้ว กับงบประมาณ 221 ล้าน เห็นอย่างนี้อาจจะดูว่าเยอะนะ แต่ปีนี้เราต้องขยับหลายตำแหน่งเลย แล้วก็ยังมีนักเตะที่จะ retire ในปีนี้อีกนะ อาเมียเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 35 ปี ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขากับเรา เควินเดบอยปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายของเขากับเรา อังเดแฟรงค์แซมโบในวัย 33 ปี ปีนี้เขาต้องการย้ายออกจากทีมทำให้ปีนี้เราต้องเสริมถึง 3 ตำแหน่งครับ ตำแหน่งแรกคือเซนเตอร์ฮาล์ฟดีแอนเจโลเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 21 ปี overall 81 ชาวอิตาลี ลามิเลสในวัย 22 ปี overall 75 ชาวอาร์เจนตินา ดิวจบที่ดีแอนเจโลครับผมกับราคา 38 ล้านดีแอนเจโลเข้ามาฝึกซ้อม ball playing defense เลย ต้องใช้เวลา 24 สัปดาห์ครับ ตำแหน่งต่อไปคือมิดฟิลด์ตัวรับที่จะมาเป็นตัวจริงเดบาสมิดฟิลด์ตัวรับในวัย 25 ปีชาวเบลเยียมกับ overall 85 คาร์ลอสบาเลบ้าในวัย 25 ปี overall 86 ตัวนี้มี play style ถึง 4 อย่าง ดิวจบที่บาเลบ้าครับกับราคา 86 ล้าน อีกหนึ่งตำแหน่งคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะเข้ามาเป็นแค่ตัวสำรองครับเบียโก้ในวัย 19 ปีกับ overall 76 กับ play style ถึง 3 อย่าง มาเข้ามาตรวจร่างกายเลยเบียโก้ อายุยังน้อย และเป็นนักเตะอิตาลีด้วย มาดูขาออกกันบ้างครับแซมโบย้ายไปร่วมทัพเบอร์ลี่กับราคาแค่ 11 ล้าน ดาวิดเนเลสในวัย 32 ปี ย้ายไปร่วมทัพแฟรงก์เฟิร์ตกับราคา 55 ล้าน ขาออกดิวสุดท้ายครับผมโลบอสกาย้ายไปร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้กับราคา 10 ล้าน จบฤดูกาลที่ 5 ครับ ปีนี้เราก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์เอ 38 เกมเราเก็บได้ 79 คะแนน แพ้ไปถึง 5 ซูเปอร์คัพแชมป์ก็เป็นของนาโปลีครับผมชนะอินเตอร์มิลาน 0-1 โคปาอิตาเลียแชมป์เป็นของเอซีมิลานชนะอินเตอร์มิลาน 0-3 เราจบที่รอบไหนอ่ะไม่ใช่รอบรองด้วย เป็นรอบก่อนรองครับผม quarter final แพ้แชมป์อย่างเอซีมิลานไป 3-2 รายการเดียวเลยที่ยังไม่ได้ตอนเนี้ยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ รอบลีกเราติด top 10 นะ และจบอันดับ 6 เข้ารอบ 16 มาเจอกับโมนาโกครับผม และชนะด้วยสกอร์ 2-0 สกอร์รวม 3-1 ไปต่อที่ quarter รอบนี้เราเจอกับมักเซย และชนะ 1-0 สกอร์รวม 4-1 ไปกันต่อที่รอบรอง และรอบนี้เราเจอกับปารีสและชนะด้วยสกอร์ 1-2 สกอร์รวม 2-4 เข้าชิงกับ AC มิลาน นี่คือ 11 ตัวจริงของ AC มิลานครับกับระบบ 3-4-3 และนี่คือ 11 ตัวจริงของเราครับ ที่มีโคนาเต้ติดโทษแบน ชิบหายแล้ว เกมนี้เซนเตอร์ฮาฟฝั่งขวาเราต้องใช้เป็นดีแอนเจโลดาวรุ่งในวัย 22 ปี แต่ก็ยังดีนะที่ 3 ประสานแดนบนเรา overall 90 ทั้งหมดแล้ว แล้วเกมนี้จบที่ 3-1 ของนาโปลี เราได้ 3 ประตูจากบาเบเด้ตั้งแต่นาทีที่ 1 ครับผม ยูดิสนาทีที่ 61 และจอเปโดนาทีที่ 78 ปีนี้ดาวซัลโวของลีกเป็นเอสโปซิโตของอินเตอร์มิลานว่ะ ดาวซัลโวของทีมเป็นยูดิสนะที่ 32 ประตูจาก 57 เกม top assist ก็เป็นยูดิสครับผมที่ 12 แอสซิสต์จาก 57 เกม และยูดิสยังเป็นรองดาวซัลโวของยูฟ่าอีกด้วยนะ ที่ 10 ประตูจาก 15 เกม ไปฉลองดับเบิลแชมป์กัน <laughs> กูไม่เรียกทริปเปิลแชมป์แล้ว แม่งซูเปอร์คัพมันไม่เอามาแห่ มันก็เหมือนได้ดับเบิลแชมป์ตอนฉลองอะและปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีครับที่ขึ้นมาเป็นหมายเลขหนึ่งของประเทศและยุโรป ตอนนี้เข้าปีที่ 6 แล้วนะ กับ squad 11 ตัวจริงชุดนี้ครับที่โคตรดี ปีนี้ผมว่าผมจะไม่เสริมใครเลยด้วยนะ งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าพัฒนาการแต่ละคนเป็นยังไงยูดิส overall 91 กับอายุ 25 ปี เจาเปโด overall 90 กับอายุ 28 ปี ซาวินโย overall 91 กับอายุ 26 ปีกูสโต overall 89 กับอายุ 28 ปี และมาโคครับผู้รักษาประตูในวัย 30 ปี overall 92 และงบประมาณปีนี้ก็ให้มาซะเยอะเลย แต่ผมก็ไม่รู้จะเสริมตรงไหนจริงๆ แต่ก่อนไปเดี๋ยวเรามีซูเปอร์คัพกับอันเดอร์เลดกับ 11 ตัวจริงของเราชุดนี้ ดูซิจะจบยังไง แล้วเป็น <laughs> เสมอ 1-1 ในเกมครับ แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ 1-3 คนที่ยิงไม่เข้าเป็น 3 ประสานเกมรุกของเรา ผมว่าผมเปลี่ยนใจว่ะ จากการแพ้อันเดอร์เลดผมว่าผมต้องเสริมสำรองมาสักหนึ่งคนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง เควินซีโรลี่ในวัย 25 ปีกับ overall 81 ชาวอิตาลี ดีลนี้จบง่ายครับที่ 25 ล้านเพื่อเข้ามาเป็นตัวสำรอง และวันประกาศบัลลงดอร์ครับ มันจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 ของทุกเดือน November และปีนี้ครับนักเตะที่ได้บัลลงดอร์เป็นซาวินโย ปีกขวาชาวบราซิลครับจากนาโปลี แล้วคนที่มอบรางวัลครับเป็นเอริกคันโตนาเอาเว้ยอย่างน้อยเราก็สามารถปั้นนักเตะมาคว้าบัลลงดอร์ได้ 1 คน จบฤดูกาลที่ 6 ก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์เอ ปีนี้ 38 เกมเก็บได้ถึง 100 คะแนน แพ้ไป 2 เกม เสียดายว่ะอยากได้ไร้พ่ายสักครั้งหนึ่งอ่ะ ส่วนซุปเปอร์คัพปีนี้เราเป็นแชมป์ครับผม ชนะเอซีมิลาน 0-2 ลุ้นรายการนี้ดีกว่า โคปาอิตาเลีย แล้วแชมป์เป็นของฟีออครับ ชนะยูเวนตุส 2-0 เราล่ะ ไม่ได้เข้ารอบรอง ตกรอบก่อนรองอีกแล้ว ครั้งนี้เสมออูดิเนเซ่ 1-1 ครับ แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ผมรู้สึกว่าทีมเราเหมือนจะอ่อนเรื่องการดวลจุดโทษนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกจบ top 10 ครับผมเป็นอันดับ 8 8 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 รอบ 16 เราเจอกับเชลซีนะ แล้วกดได้ถึง 3-1 ครับ สกอร์รวม 5-2 ไปต่อที่ quarter final แล้วเจอกับบาเยิร์นมิวนิกและจบที่ 2-2 ครับผมสกอร์รวมเป็น 5-3 เราไปรอบรอง รอบนี้เราดวลกับโมนาโกครับผมแล้วชนะ 0-2 สกอร์รวม 0-4 เข้ารอบชิง ดวลกับแอตแลนติกคลับ และนี่คือ Team of the Season ของปีนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปชิงฟุตบอลยูฟ่านี่ครับคือ 11 ตัวจริงของแอตแลนติกคลับกับระบบ 4-2-3-1 ดูแล้วจะไม่ง่ายนะเกมเนี้ยแต่ squad 11 ตัวจริงของเราก็พอตัวอยู่นะ มีนักเตะที่ overall 90 เพิ่มขึ้นมาอีกทั้ง 2 คน ไปครับลุ้นกันว่าจบยังไง แล้วเป็น 3-0 กินไข่ ดาวซัลโวของลีกปีนี้ก็เป็นโอคาโฟครับผมของอินเตอร์มิลานที่ 25 ประตูจาก 38 เกม top assist เป็นชูบูเซ่ของ AC มิลานครับผม และคนนี้ครับสกอตแม็กโทมิเนในวัย 34 ปี overall ลดเหลือแค่ 77 มาฉลองแชมป์กันอีกแล้วครับผมเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัยติด ผ่านมา 6 ฤดูกาลครับ และนี่คือฤดูกาลที่ 7 ที่เราไม่เคยคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้เลย และปีนี้เราจะมีเสริมทัพแค่ 1 ตำแหน่งนะ คือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ เพื่อเข้ามาเป็นสำรอง เพราะโอลิเวล่าเขาจะ retire หลังจบปีนี้ครับ ด้วยวัย 33 ปี และอีกหนึ่งคนคือสกอตแบ็กโทมิเนในวัย 34 ปีฟิลิปโป ดิแอนเจโลในวัย 20 ปี กับ overall 78 ราคาของเขาแค่ 12.4 ล้าน กับงบประมาณปีนี้ที่บอร์ดให้ถึง 359 ล้าน โอ้ย เห็นเงินก็อยากซื้อนักเตะนะ แต่ก็ไม่รู้จะซื้อตรงไหนแล้วอะมาแล้วครับฟิลิปโปแองเจโลปีนี้ที่ต้องเสริมทัพเป็นเพราะว่านักเตะตัวเก่าจะ retire ก็แค่นั้นเอง และปีที่แล้วเป็นแชมป์ปีนี้เรามาลุ้นบัลลงดอร์กันต่อครับ ในวันที่ 1 November และคนที่คว้าบัลลงดอร์ปีนี้ก็ยังเป็นซาบินโยครับ และปีนี้ก็เป็นตำนานบราซิลอย่างริคาโดกาก้าครับ มามอบให้กับนักเตะบราซิลอย่างซาบินโย จบฤดูกาลที่ 7 ครับ ปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์ A 38 เกมเก็บได้ 78 คะแนน และซุปเปอร์คัพปีนี้ก็เป็นของยูเวนตุสครับผม เสมอกับฟิออ1-1 และชนะด้วยการดวลจุดโทษ นี่ดีกว่าครับ โคปาอิตาเลีย แชมป์เป็นของอินเตอร์มิลาน และเราตกรอบรอง แล้วโอ้โหยังกูปาจอยสักทีได้ไหมเนี่ย แพ้ด้วยสกอร์ 2-3 สกอร์รวม 4-4 ครับ แล้วก็แพ้ด้วยการดวลจุดโทษไม่ต้องทำเฮียแล้วเฮียไปฝึกจุดโทษดีกว่าพวกมึงอะ
What?
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเราจบอันดับที่2วิปีนี้มาดี รอบ 16 ทีม เราเจอกับอาร์เซนอลครับผมและชนะถึง 3-0 สกอร์รวม 5-2 ไปต่อที่ quarter final และเจอกับโมนาโกครับชนะ 0-3 สกอร์รวม 0-5 และรอบนี้เราแพ้เรอัลมาดริด 2-1 สกอร์รวม 3-2 ครับผมและแชมป์ปีนี้ครับเป็นของลิเวอร์พูลเสมอกับมาดริด 1-1 และชนะด้วยการดวลจุดโทษ 5-4 ดาวซัลโวของลีกคือโคนาดูของฟิออครับผม 26 ประตูจาก 37 เกม ดาวซัลโวของทีมเป็นยิลดิสครับผมที่ 37 ประตูจาก 58 เกม และ top assist เป็นซาวินโยที่ 17 แอสซิสต์จาก 57 เกม ปีนี้เราสามารถคว้ามาครองได้แค่1 trophy ครับคือซีรีส์เออิตาลีในปีนี้เราจะเริ่มดึงตัวนักเตะที่จะเข้ามาเป็นตัวสำรองเพื่อที่จะขึ้นเป็นตัวจริงในอนาคตและตำแหน่งแรกคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะเข้ามาแทนบาเบเด้ในวัย 33 ปี และเป็นโจวานโนวิชกองกลางในวัย 24 ปีกับ overall 86 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 94 ล้าน ซึ่งปีนี้งบประมาณเรามีถึง 373 ล้าน แล้วเข้ามาตรวจร่างกายเลยครับโจวานโนวิชกับราคา 100 ล้าน ตอนเนี้ยนักเตะที่ราคาหลักร้อยล้านนี่คือธรรมดาสำหรับทีมเราเลยนะ อีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมต้องการคือกองหน้าตัวเป้าตัวสำรองครับคาซาเดสกองหน้าในวัย 21 ปีกับ overall 80 ชาวอิตาลีมาครับคาซาเดสเข้ามาตรวจร่างกายกับราคา 35 ล้าน จบฤดูกาลที่ 8 ก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์ A 38 เกมเก็บได้ถึง 98 คะแนนซูเปอร์คัพปีนี้ก็ยังเป็นนาโปลีนะครับผมที่เป็นแชมป์ส่วนโคปาอิตาเลียแชมป์เป็นของอินเตอร์มิลานและชนะนาโปลีของเรา 3-2 ปีนี้เข้าถึงรอบชิงแล้วนะแต่ก็ยังไม่ถึงแชมป์ครับและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราจบที่อันดับ 3 8 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 19 คะแนน เข้ารอบ 16 มาเจอกับลิเวอร์พูลแล้วแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 สกอร์รวม 1-3 ตกตั้งแต่รอบ 16 ส่วนแชมป์ปีนี้เป็นของแมนซิตี้ครับผมชนะลิเวอร์พูลไป 1-2 ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นยูดิสนะที่ 29 ประตูจาก 38 เกม อันดับ 2 เป็นเจาเปโดกองหน้าของเรา top assist ก็เป็นยูดิสครับผมที่ 11 แอสซิสต์จาก 38 เกม และเด็กใหม่ที่เราดึงเข้ามา ปีนี้ได้โอกาสลงถึง 5 เกมนะ และแอนเจโลเซนเตอร์ฮาร์ฟปีนี้ลงสนามไปถึง 45 เกม ยิงได้ถึง 3 ประตู และเมื่อตลาดในซีซั่นหน้าเปิดครับ ซาวินโยเขาจะย้ายไปร่วมทัพเลเวอร์คูเซนแบบไม่มีค่าตัว ไปแล้วครับซาวินโยย้ายไปร่วมทัพเลเวอร์คูเซนและปีนี้เราก็จะเสริมแค่เดียวๆ คือปีกขวาที่ราคาไม่ต่ำกว่า100 ล้าน ยูกิ ฟูจิวาระในวัย 26 ปีกับ overall 89 Market Value อยู่ที่ 112 ล้าน ซึ่งปีนี้เราได้งบจากบอร์ดมาที่ 371 ล้าน ผมเห็นฟูจิวาระแล้วมันทำให้ผมนึกถึงนักเตะญี่ปุ่นคนหนึ่งเว้ย คือเคียวสุเกะฮอนดะที่ช่วงหนึ่งเท้าซ้ายของเขาคือ top top ของยุโรปเลย และปีนี้จะมีนักเตะที่จะ retire ถึง 3 คนเลยครับ คนแรกคือแบ็คขวาอย่างซานโนลี่ในวัย 32 ปี คาจัสมิดฟิลด์ตัวรับในวัย 33 ปี ลุนสตอมปีกซ้ายในวัย 33 ปี จบฤดูกาลที่ 9 ครับ ปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์เอ 38 เกมเก็บได้ 92 คะแนนเท่าปีที่แล้ว แพ้เพียงแค่ 2 เกมเสมอไป 8 และชนะถึง 28 ซูเปอร์คัพปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์นะ ชนะอินเตอร์มิลาน 2-4 ส่วนนี่ครับผมโคปาอิตาเลีย เป็นแชมป์โอ้มาแล้ว เฮ้ย หรือมันเป็นเพราะซาวินโญ่วะ และรอบชิงเราชนะเอซีมิลานไปถึง 1-3 ครับ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราจบอันดับที่ 1 เลยนะ 8 เกมชนะ 6 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครมี 20 คะแนน รอบ 16 ทีมเรามาเจอกับดอร์ทมุนด์ครับผม และชนะด้วยสกอร์ 1-0 สกอร์รวม 2-3 รอบนี้เราดวลกับลิวและชนะด้วยสกอร์ 2-0 สกอร์รวม 5-0 ไปรอบรอง และรอบนี้เราเจอกับเรอัลมาดริดครับผม เสมอกัน 1-1 ในเกมที่ 2 นะ และสกอร์รวมเป็น 3-1 ของเราครับผม เข้ารอบชิง เจอกับยูไนเต็ด โอ้โห ใช้เวลากี่ปีเนี่ย มึงถึงได้เข้ารอบชิงยูฟ่า ตอนนี้คือปี 2034 นับย้อน โอ้โห 9 ปีเต็มๆครับผม ชีวิตจริงไวกว่านี้ก็ได้นะ และนี่คือ 11 ตัวจริงของยูไนเต็ดหลังจากผ่านมา 9 ปีครับ และนี่คือ 11 ตัวจริงของเราครับ ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ overall ลดลงแล้ว ไปครับ จบยังไงเกมนี้กับยูไนเต็ดแล้วเป็น 3-1 เข้าชิงทีไรได้แชมป์ทุกทีว่ะ และดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นมิเคลาเซ่ของมิลานครับ 22 ประตูจาก 36 เกม ดาวซัลโวของทีมปีนี้ก็เป็นยูดิสครับผมที่ 32 ประตูจาก 58 เกม และ top assist เป็นคูสโตที่ 15 แอสซิสต์จาก 59 เกม หลังจากผ่านไป 9 ฤดูกาลครับ พัฒนาการของนักเตะหลายๆ คนที่อายุเยอะ overall เริ่มจะ drop ลงแล้วนะ อย่างเจาเปโดตอนนี้อายุ 32 ปี overall เหลือ 88 โคนาเต้ในวัย 35 ปี overall เหลือ 88 สเวนบอสแมนในวัย 34 ปี overall 86 แต่วาลเวเด้กองกลางในวัย 35 ปี overall ยัง 93 ดูแล้วพี่เขาจะยืนเป็นตัวจริงให้กับเราจนจบ 10 ฤดูกาลเลยว่ะ มาฉลองแชมป์กันหน่อยเว้ย ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของเราเลยครับ กับการคว้าทุกแชมป์ที่ลงเล่น แต่เอามาแห่แค่ 3 ถ้วย นี่คือฤดูกาลสุดท้ายของโปรเจกต์นี้แล้วครับ กับ 11 ตัวจริงชุดนี้ ชุดที่เกือบดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้บอสแมน overall เหลือแค่ 86 กับอายุ 34 ปี ผมเลยคิดว่าผมจะดันอันเจลิโนขึ้นมาเป็นตัวจริงทางฝั่งซ้าย ไม่รู้ว่าปีนี้เราจะคาดหวังแชมป์ได้หรือเปล่า และงบประมาณปีนี้บอร์ดก็ให้มาแค่ 110 ล้าน <laughs> พออยู่ทีมใหญ่ 110 ล้านใช้คำว่าแค่ ตอนอยู่ทีมเล็กๆเนี่ย โอ้โห แค่ขึ้นมาหลักร้อยล้านอ่ะ กูดีใจใจจะขาด และจบฤดูกาลที่ 10 เราก็ยังเป็นแชมป์ซีรีส์ A ครับผม 38 เกมเก็บได้ถึง 86 คะแนน ซูเปอร์คัพปีนี้แชมป์เป็นของเอซีมิลานครับ ชนะอินเตอร์มิลาน 1-2 โคปาอิตาเลียแชมป์เป็นของนาโปลี ชนะยูเวนตุสในรอบชิง 4-2 ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ รอบลีกนาโปลีจบอันดับที่ 2 8 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้แค่ 1 มี 17 คะแนน รอบ 16 เจอกับปารีสครับ แล้วแพ้ด้วยสกอร์ 2-4 สกอร์รวม 4-5 และแชมป์ในปีนี้เป็นของแมนซิตี้นะ ที่ชนะปารีสได้ด้วยสกอร์ 2-1 ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นอิบราฮิมของอินเตอร์ครับผม 24 ประตูจาก 38 เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นจอเปโดนะที่ 36 ประตูจาก 53 เกม และ top assist ก็เป็นจอเปโดครับผมที่ 13 แอสซิสต์นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมเราเป็นยูดิสที่ 174 ล้าน และยังเหลือสัญญากับเราถึง 2 ปี บรรยากาศการฉลองแชมป์ปีสุดท้ายครับผม ปีนี้สามารถคว้ามาครองได้ถึง 2 แชมป์เลย